สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ลุกตั้งแต่บ่ายสามโมงพี่น้องเอ้ย น้องอาเต้ก็บ่ยอมนอนลุกตั้งแต่บ่ายสอง นอนก็บ่ค่อยอยากหลับปานใดดอกพี่น้องเอ้ย มันนอนบ่ม่วนมันอึดอัดแหละจะเป็นจั่งใด อึดอัดนำท้องนำไส้แหละ ตอนนี้ก็อยู่ผู้เดียวพี่น้อง ยาย Ngeng พ่อใหญ่พามบ่ใจเขามาบ้านเบิดอันน่ะซาซุยหนึ่งผักกะหล่ำสิไว้ใส่ผักขาวรอบเที่ยงผักขาวรอบเช้านี่แต่งไปแล้วเนาะ ส่วนอันนี้ ของอันใส่ในเฮามื้อนี้เนาะก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเอ้ย บ่หนาปานใดเนาะหมากไม้หมากตอกสิบอย่าง อย่างละสิบละสิบ งวดนี้ลูกต่อก็บ่ได้
เฮ้ย
ก็อย่านะพี่น้อง ทานสำมีมีสำทาน
เอาพี่เดียวพี่เดียว ไปไป ลุกไปลุกไป
บัดนี้ก็
ไปนั่งนั่ง
ปุ้งก็สิมานะมาห่อผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แม่ใหญ่ Ngeng เพิ่น กลับมาบ้านแล้วเราก็ต้อง เฮ็ดหน้าที่ส่วนนี้ แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบาใจมันก็สิออกมาอีกเพราะเราต้องแต่งพระเขาเพล เบาใจออกมาซอยกันอีก ก็ยากขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยคัน ถ้านั่งถ้า ยืนบ่สุภาพก็สบายดีพี่น้อง นั่งยืนบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัย เมื่อคืนนี่จุกจุกจุกอยู่เบิดคืนพี่น้องเอ้ย อ่ะมันปั่นเห็นบ่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังก็แข็งกระเดอยู่ พอขอโทษนะพี่น้องจนจนสมัย แล้วเพื่อเพื่อเพิ่นสิโยบลงได้นี่ก็เจ็บ
เอายังโฆษณาอีก
แข็งกระเดอยู่แล้ว ท้องก็ต่ำลงเลย ซะหน่อยก็บ่ได้ใส่ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตัวนี้บ่แม่นแล้ว ผู้ใดวะอีแม่เราจักเลยโปะอะไรวะ
นี่ของแก้มตัวนี้
ไอ้อีไอ้อี ลูกมาหาไปซุยเนี่ยลูกง่ายนะ
เนี่ย
เอานะมาดูนะ ตอนเขาก่อนนะ
นี่นี่
อืมเอามาเบิดท้องนะ
ไปดูนี่กินมัน
ตัวนี้เบิดเบิดคอยคอยฮะ เดี๋ยวเห็นยังก่อน
กินมัน
ไปกินมันกระจับเอา เจ้าวัวได้ก็เอา ตัวไรเนาะบาทนี่ยาย Ngeng คือบ่บอกรายละเอียดเด้
บ่แม่นบ่ไป บ่แม่นบ่ บ่แม่นบ่มือเองบ่ หาเต้มา
ไอ้นะสิบ่แม่นมาลองคอมแกม
นี่มาเห็ดในห้าแม่ แล้วบอกอัน
เป็นให้น้องนะลูกน้องยังน้อย
ของกูโตแท้
บักลาเอ้ยเบิ่งกล้องให้ไปซุยหน่อยเห็นไปซุยอยู่บ่ ไออีเอ้ย
ไปเบิ่งก่อนนะ อืม เห็น
เห็นบนหัวอยู่บ่
เห็นเห็นมันโต เบิ่งสิได้ไหม
จังซี่บ่
ไปโลดนี่
ยังวะ มี Ngưng บอกว่าจังไดวะ
ไป ไป
คน
เอ้ยจะลุกไปน้ำเด้อ
พูดแล้วก็ลืม
โอ้ยเฮ็ดได้แล้วแบบนี้ เต้มันลงยังน้ำว่าอย่าลง เก่ง มันก็เป็นแบบนั้นแหละ
ไง
อืม มามาแป๊ะ
ไออีกินมันก็ลูก บักลาลูกมายังตั้งแต่ตีสองตีสามบ่ หืม ลูกมายังสนะ อะฮะ
หาเงินโทษจันเหรอ
มาจับต้องให้ไปซื้อเนี่ย เอาต้องให้ไปซื้อเนี่ย แม้แต่ยื้อยังลำบาก
เพิ่นเพิ่น
โอ้ยยาวออกออกจากกระคุมพูดจากกระตามาคุณเนี่ยกระตามาลูกอืม
ก็ถือว่ามันเป็นมันเป็นน้ำน้ำมันมันเป็นน้ำบนหม้อนบ่เพิ่นว่า
สองสี่หกเจ็ด แปด
มันเป็นน้ำหยังอีก
เก้า สิบครบพี่น้องเอ้ย นับมือใหม่ก่อน หนึ่งสองสี่หกแปดสิบ สิบสิบอันเดือนสิบสิบอันไปแหละ
เอ๊ะ มันเป็นหยัง
โอ้ยเรียบร้อยเลย
ตกกระจื้อนี่กว่าเตะ
เริ่มเห็ดก่อนพี่น้องวันนี้
ตกกระจื้อนี่กว่า
ฮัม อีไปผักกล้องให้ไปซื้อแหน่จังหน่อยไปซื้อถ่ายใหม่
อืม
กดตัวแดงอ่ะเด้อ
ตัวเองอะจื้อนี่กว่าหมูผ่าเห็ด มันไปมันไปจื้อเลย
ส่วนของเรือพี่น้องผู้ ผู้หับบริจาคของเรือ บ่ฮัมได้กินหยังบ่ฮัมน่ะ ลูกหลานได้กินหยัง
หืม
กินลำไยบ่
อืม
สบายดีปลาลุงงามๆมึงดูให้ปลาลุงแพงๆมึงดู เมื่อวานนี่ปลาลุงเว้ากับบักหลาได้หั่น
ครับผ่าน
ว่าบักหลาบ่เป็นตาแพงอะได้หั่นลูกอ่ะสบายดีปลาลุงไว้ไว้
กินบักยำ สวัสดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
อย่าถือซาเต้เด้อสิเต้ยังน้อย ใหญ่มาเต้หูจักความเองดอกว่าสิ ใหญ่มาเต้ก็บ่ไปด่าไผดอก ปลาลุงเอ้ยว่าสิเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อว่าสิ
ชม
สมบ่ มึงห้ามกินยังไงอี
เชียว
โอ้ย
มันจะแจกใบ
มันสิมาสางหว่าแท้ ลุกตั้งแต่ตีสองยังสิมาว่าแจ้งไว้ ยอมแล้วเนี่ยนี่ เรียบร้อยพี่น้อง ปรุงจัดการเรียบร้อยมีแต่สิห่อบัดนี้ อย่าเห็ดได้ลูกอย่าเห็ดได้อย่าได้เอาเอา
เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ของยาพอได้
อย่าเข้ากล้องสมบ่ ฮะ บ่น้ำกล้องบ่ เอออาสิว่ายังว่านะแม่
สวัสดีป่าลุง
เอออาเต้กินข้าวอิ่มแล้วบ่
อิ่มละ
บ่อิ่มไม่ได้กินแต่ตีสองผมพี่น้องเลย ลูกมาหนึ่งข้าวกะจีข้าวจีให้เพิ่นเลย อาเต้คือบ่นอน หึ
ไม่ได้ยินเสียงบักเตอร์ปะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า
ก็เอาน้ำยายมาแม่อันพี่
เออบักฮามมาแล้วสิ
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงบักเตอร์ไออีคือบัวตื่น
หึ อืม เดี๋ยวจะทำการห่อก่อนพี่น้องเอ้ยบาด ห่อเรียบร้อยพี่น้องใส่ถุงยางไว้เรียบร้อย ภารกิจเฮาสุดเนาะ มีแต่เตรียมเห็ดผ้าขาวพี่น้องจ้าบัดนี้ เมื่อย ลุกตั้งแต่เด็กๆพอ ยังโอ้ หำ ใช้ให้ไล่คักแน่แล้วลูก
ใช่แล้ว
เบิ้งหาสังเกต เบิ้ง อ่ะยืนอยู่แล้วสิเบิ้งจนเกลี้ยงอยู่บ่นี่ เออเอาไปหอยเมียน เอาเคียงเอาไปพัดซอยหน่อยเด้อ ได้อยู่บ่ฮะ เอาเคียงเอาไปพัดซอยแน่
เอ๊ะ น้องอ่ะ
อ่าพัดเคียงก่อน
ให้บ่เป็นก็บ่ต้องลิ้น บักอันนี้ก่ะ
พัดเมียนมีดนะคะโอ้ย พระราชนอตกสั้นปุปุซะนอ นั่น ไปซุยยังทันถ่ายคันได้นี่ โอ้ยมาห้ามไปแซมคันมาเบงซอยหน่อยเด้อ
อืม
เมื่อวะ ซอยเวียกนะได้เห็นว่ากันดิ เอาล่างล่างพัดเคียงพัดเคียงด่วนด่วน พัดด่วนพัดด่วน
คิ้วก็เห็นบ่
เห็นแล้วเวียกตัวนั้นมาต่อตัวนี้ต่อพี่น้องเลย เทียนคันทำยังไงเงื่งก่อน แซ่บไหมอี แซ่บคันหมักเบง โอ้ย
เตะเตะเตะ
บ่เห็นแล้วลูกมันสิเปียกลูก
เฮ็ด
เบิ่งซื่อๆเด้อ เต้เห็ดบ่เป็นดอก
เขียนเตะ
หึ
เตะ
เห็นหาแล้ว นางเบิ่งซื่อๆ
ไออีเด
ไอ้ก็เห็นกัน
ชิวเด
เห็น
ไม่ซื้อคือบ่เห็น
บ่เห็นกระอย่างดอกสองปี เห็นกระอย่างไปซุย ยังเห็นบักฮำกับไอเต้
เตะจะเก่งลังเลย
มันอยากให้มันอยากให้ชิวเห็นนะ
อืม
อันนี้มือชิวนู่นน่ะ
เห็นอยู่บ่
เห็นมือชิวน่ะ
อืม
อันนี้หัวไผ่น่ะเชียว หัวไผ่ของบอกนู่นน่ะ
เออ ก็หัวชิวนี่แล้ว
เห็ดก็ชิวได้กลัว
อืม
ใจติ
เฮ็ดโลดจะเฮ็ดก็ได้
ข้างในไม่เป็นนะ
อ้า เฮ็ดบ่เป็นอี
สิแล้วละมั้ง
อืม โอ้ยท้องกระปั้น ตั้งแต่เช้ามานี่ปั้นเลยอยู่ พี่ ลงไปแข้งอยู่หลุมพี่ เอา คิดขี้ง้ออยู่พี่น้องเลย แต่มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
ทุ่งยางอ่ะ
ขี้ง้อสำได้เราก็ต้องทำใจเป็นคนเรื่องอยากได้
ถุง ถุงกระเพ กระเพนม
อยากได้ตัวน้องไปจะบ่อยากได้เนาะพี่น้อง
กระเพดำ
พยายามเฒ่าพอมีผู้เบิ่ง
อี
ผู้เบิ่งก็ยังดี
เพ่
<laughs> บาดสิตายพอได้ตักน้ำให้กินน้ำอึดก็ยังดีบ่เบิ่งก็ดี
เอ้ย เพ่เพ่ดำบอก เพ่ยังไง เพ่ดำบอก
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยปะละพอแล้ว ทีละ ทานว้าวน้ำแล้ว
ไอ้อีขานว่าวนั่น
ขามึงเอ้ย
โอ้ยมันสิความ เห็นบ่หัน หายไป มันก็งอกไปพอเพิ่น
ไปซื้อพริกก้อนเลยเป็นละ
ยังยังสิช่วยลืมกล้องละพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำบายดี